กราบสวัสดีนะคะกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็มาพบกับช่อง นางมารเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ใจของเรานะคะนะ ในเมื่อที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าใจของเราไปรับมา มันก็จะทำให้เกิดความทุกข์นะคะเนาะ ทำให้เรา มีความกระวนกระวายใจแล้วก็เป็นทุกข์ เมื่อมีคนมาใส่ร้ายเราด่าเราว่าเราการที่ทำใจที่ดีที่สุดก็คือการชนะใจตัวเองนะคะนะ สิ่งที่การชนะใจตัวเองคืออะไรนะคะ รู้ไหมว่าเป็นอะไร ก็คือไม่รับรู้ เราจะระวังตาหูจมูกปากกายใจ รับรู้สิ่งใดแล้ว เราไม่ยินดีไม่ยินร้ายนะคะ ไม่ว่าร้ายใคร ไม่ใส่ร้ายใครนั่นเองนะคะนะ เมื่อเรานั่นคือสัจธรรมของโลก เมื่อใดที่เรารู้ว่าโดนด่าโดนว่า เราเคยด่าคนอื่นมาอย่างเงี้ย เรารู้สึกอะไรไหมเราก็ไม่รู้สึก เวลาเขาด่าเราเรารู้สึกเลยไหมก็ไม่รู้สึกเช่นกันนั่นแหละเขาเรียกธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติคือธรรมะธรรมะคือธรรมชาติ ไม่ต้องห่วงนางมารนะคะ คนอย่างนางมารน่ะ นะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจโลก สนใจอย่างเดียวคือความสนุกสนาน พูดวันนี้ พูดวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ เพราะนางมารเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอด เป็นคนที่มองโลกในแง่ลบไม่เป็นกับใครนะคะนะเราถูกสั่งสอนมาในเกี่ยวกับการเอาใจใส่ของผู้อื่น ผู้อื่นเขาก็ให้ใจเรา นางมารจะเป็นคนที่สนุกสนาน รักเพื่อนรักฝูงนะคะนะ แต่รักตัวเองมากก่อน รักตัวเองก่อน จากนั้นเราก็รักเพื่อนรักฝูง แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นจากผู้อื่นตลอด เราฟังคนอื่นนะคะนะ ฟังตลอด แต่คนที่จะมาสั่งเราก็ไม่ได้นะคะ เราฟัง ก็มาพิจารณา แล้วก็เอามา เราฟังแล้วเราก็มาพิจารณาตัวเองว่า เอ๊ะ เราผิดตรงไหนอะไรตรงไหน แต่ถ้าคนมาสั่งให้เราทำนั่นทำนี่มันคนละอย่างกันนะคะ ดังนั้นชีวิตคนเราอะนะ ถ้ามีการรับฟังคนอื่นมันจะเป็นการดีนะคะนะ แต่ถ้าเราไม่รับฟังใครเลยอะฟังแต่เหตุผลของตัวเอง มันจะทำให้เราแบบ ไม่รู้ตัวตนของตัวเอง บางครั้งเราก็ต้องส่องกระจกส่องตัวเองบ้างนะคะ ว่าเราเป็นคนเช่นไร แต่สำหรับนางมารน่ะ เรารู้ว่าเราเป็นคนเช่นไร ไม่งั้นน่ะ เราทำงานจุดนี้ไม่ได้ เราทำงานกับพนักงานเนี่ย เป็นหมื่นก็มีนะคะ เพราะบริษัทมันมีหลายอย่าง ไปทางโน้นไปทางนี้ อาทิตย์นี้ ปีนี้อยู่บริษัทนี้ ปีหน้าอาจจะไปนู่นก็ได้โรงพยาบาลก็ได้ไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ เพราะมันมีทั่วประเทศไทยนะคะ บริษัทนี้แต่ไม่ต้องรู้หรอกบริษัทอะไร <laughs> นะคะ บริษัทคอห่านจำกัด <laughs> นะคะ ดังนั้นก็เราทำงานจุดนี้เราเลยรู้ไงนิสัยของคนการพัฒนาและการเข้า การเข้าร่วมกับเพื่อนๆร่วมงานเนี่ย เราต้องทำตัวอย่างไร ไม่ต่างอะไรกันกับ YouTube เลยนะคะนะ เช่นมีคนด่าเราอย่างเช่นมิสเตอร์ดีเนี่ยเขาว่าให้เราว่าเราเป็นช่องที่สถุนต่ำนะ เราก็มาเอ๊ะ เขาว่าเราขนาดนี้ แต่ตัวตนของเราไม่ใช่คนต่ำนะ ตัวตนของเราไม่ใช่ชอบด่า บางครั้งเราด่าเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันหมายความว่าอะไร นะ เราด่าไปถ้าด่าว่าเราขนาดนี้เราก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ด่าแล้ว แล้วก็มันมีผลเสียหลายอย่างกับช่อง เช่น ด่าแล้วทำให้ช่องของเราเนี่ยไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ติดแดงติดเหลือง แล้วก็การที่เราสร้างรายได้เนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนบุคลิกในการพูด จิตวิทยานะ มันจะทำให้เราดีขึ้นนะทำให้เราเคยตัวกับคำพูดที่เราพูดอยู่ทุกวันนี้ ไม่ต้องใช้คำด่าคำว่า ดังนั้นเขาก็จะมาด่าให้เราไม่ได้ เราก็เอามาคิดอีบูหลันก็ด่านางมารว่าเป็นช่องสถุน แต่พอเราเอาคำพูดเหล่านั้นน่ะ มาทบทวนคิดเออมันก็จริงนี่หว่า แต่ไม่ได้หมายความว่า เออ เราไปฟังเขาทุกอย่าง บางครั้งมันใช่ บางครั้งมันไม่ใช่ เรารับฟังเหตุผลของทุกคน ดังนั้นนี่แหละ การทำงานร่วมกันกับ มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง แล้วมันก็ทำให้เรา ในการทำงานของเราคือเราฟังทุกคนไง เราฟังเหตุและผลของทุกคน ถ้านางมารไม่ฟังนะ ไม่ฟังใครเลยนะ บางครั้งอาจจะล้มเหลวก็ได้นะ แต่เพราะเราใช้การฟัง ฟังมากกว่า แล้วก็พูดแล้วก็ใช้เหตุผลนะ แล้วก็แอดมินนางมารเนี่ยในช่องนางมารเนี่ย วันๆนึงเราก็จะมาพูดคุยกัน เราก็จะมาฟังนะตรงนั้นไม่ดีนะนางมารตรงนี้อย่าไปทำนะ คือเรารับฟังเหตุผลของทุกอื่น ถึงแม้เราจะเป็นหัวหน้าคนเนี่ย บางครั้งเราก็ฟังลูกน้องนะ เจ๊อย่างนี้ไม่ดีนะ ตรงนั้นตรงนี้เราก็ฟังนะ นี่แหละเขาเรียกผู้ฟังที่ดี นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ปฏิบัติตัวเนี่ย เดินตามรอยพ่อนะ พ่อของเราเป็นคนที่มีเหตุและผลสูง มีคนให้นับ มีการนับถือ นับถืออ่ะ มีคน ถือหน้าถือตานับถือพ่อเราอ่ะ เราก็เอาตรงนั้นเอาไปเป็นตัวอย่าง แล้วก็แรงบันดาลใจของนางมารก็คือลุงพลป้าแตนในความอดทนนะคะนะ ทุกวันเนี้ยที่นางมารเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย ความอดทนเข้มแข็งคือป้าแตนและลุงพลนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แล้วเข้ามาตรงจุดเนี้ย เราได้ผลประโยชน์เสียประโยชน์มากกว่า เราให้มากกว่าได้นะคะจำมาไว้เลย นางมารให้มากกว่าได้ ดังนั้นเราไม่สนใจหรอกเงิน YouTube เล็กๆ ได้ทิ้ง3 เดือนได้ทีนึงนะ หรือยังไงเนี่ยมันไม่ได้เต็มที่หรอก เพราะว่าเราแค่นี้เอง คนดูแค่นิดๆหน่อยๆ มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ถึงจะสร้างรายได้แล้วอะ ถามว่าได้เยอะ 3 เดือนได้ทีนึง แต่มันก็ยังดีใช่ไหม เออ มันก็เลยเป็นผลพลอยได้ เป็นกำลังใจว่า โอ้ เราสร้างรายได้เว้ย หรือว่าเราจะไม่สร้างก็ได้นะ สร้างได้หรือไม่ได้ตรงเนี้ย มันได้มันก็ยังดีใช่ป่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจ แล้วมันก็เป็นผลพลอยได้ว่างั้นเถอะ กำลังใจ ที่เรามาทำจุดนี้เราได้ทั้งเพื่อน ได้กัลยาณมิตรที่ดี ได้มุมมองหลายอย่าง ได้ทุกอย่าง ได้ศัตรู ได้มิตรนะ เรารับฟังเหตุผลของทุกคน นางมารเป็นคนที่รักใครรักจริง ศรัทธาใครเคารพใครรักจริง แต่ใครก็แล้วแต่ ถ้ามาทำสะพานนั้นล่ม หรือมาทำความศรัทธาของเรา คือจบ นางมารจะเป็นคนอย่างนั้น วาจาจะศักดิ์สิทธิ์ คำไหนจะเป็นคำนั้นนะ จะไม่เพ้อเจ้อ จะไม่พูดย้ำเติม และจะไม่พูดอยู่กับที่ เราจะไปต่อไปข้างหน้า ดังนั้นนางมารเป็นคนที่มีเหตุและผลเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรทั้งสิ้น เราจะพูด เราจะคิดก่อนพูด แต่ไม่ใช่ว่าพูดก่อนคิดนะ เวลาที่เราด่าแต่ก่อนเนี้ย เรากลับไปดูคลิปเก่าๆอะ สนุกสนานด่าเฮฮา ด่าแล้วไม่ได้มีความแค้นอะไรกับใครนะคะ นั่นแหละนะ เราถึงไม่เจ็บปวดไง แล้วคนอื่นเขาบอกเป็นเวรกรรม ไม่ใช่เวรกรรมหรอก ความสนุกสนานมากกว่านะ สนุกสนานแล้วเราได้รับอะไร ไม่ได้รับอะไรเลยนะ ได้รับแต่มิตรภาพที่ดีและกัลยาณมิตร ก็โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมนะคะ ชมคลิป เปิดให้ดูให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ทำงานค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย